สวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องถ่ายชาวนาครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ปั่นวันสุดท้ายครับ ไปปั่นเมื่อเช้าก็เรียบร้อยแล้วครับ วันที่สิบกรกฎาคมวันนี้วันที่เก้าครับ เก้ากรกฎาคม อันนี้พรุ่งนี้ทำไม่ได้ครับ ที่ไหนที่ไหนแล้งครับ โอ้อาจจะมีเสียงเครื่องล้างรถเราหน่อยนะ ตรงนี้ทำไม่ได้เลยครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบไร่อะ น่าจะถึงอยู่มันมันอ้อมอ้อมอ้อมไปเลย นี่ครับเครื่องล้างรถเราเหมือนเดิมครับ Honda สามนิ้ว แล้วก็ใส่สามทาง Y โดดลงนิ้วครึ่งครับ โอ้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ น้ำกระเด็นครับเดี๋ยววะ สองคันนี้ล้างตั้งแต่ประมาณเที่ยงครับ ผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้ครับ ว้ายมันจะถูคักแทะเอาละขนาด <laughs> เราเจ้าต่อครับ
ทีหลังไม่ได้เปลี่ยนเรียกทีหลังเกี่ยวข้าง
ถูอยู่คนเดียวครับ คนอื่นยังไม่ได้ถูเลย คันนู้นก็ล้างได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เข้าสายยางไม่ถึงครับ เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จ รอสองคันนี้เสร็จก่อน อันนี้ก็สั่งเฟรมครบแล้วครับ บังโคลนพื้นเหยียบ อ่า อะไรสั่งหมด เหลือฝากระโปรงครับ วันนั้นไม่ได้สั่งครับ แต่ว่ามันใช้ได้อยู่ เราเอาชุดนี้ให้เสร็จก่อน อันนี้สั่ง อะไรมาถึงแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ไปเอาอยู่ศูนย์มาเป็นเดือนแล้วครับนี่ ก็จะเปลี่ยนหมดครับยางหลังบังโคลนทุกอย่าง รอทำตู้ครับ นี่ครับของฟาร์มเทค ออกมา หลังตัวนู้นประมาณ ประมาณห้าสิบไร่ครับ เพราะว่าโรตารี่ที่ติดมากับสี่เจ็ดมันซ่อมไม่ไหวครับ มันเจ๊งแล้ว แล้วก็เลยไปซื้อตัวนี้มา มันก็ มันเป็นยังไงแล้วก็ ก็พวกนี้ก็ฉีกหมดแล้วครับ ฝาก็เปิดไม่ได้นะ เวลาเปิดต้องถอด พวกนี้ฉีกฉีกหมดแล้วครับนี่ ต่อครับเมื่อกี้ตัดครับ ก็ นี่ครับพวกนี้ ฉีกหมดครับ สองฝั่งเลย ก็ออกหลังตัวนี้ประมาณห้าสิบไร่ครับ ไม่ไหวก็เลยไปซื้อมา มาดู หกสองเรายังไม่เป็นอะไรครับโรตารี่ มี ยังไม่เป็นไรแล้วมีมียอย โซ่ก็ยังไม่เปลี่ยนครับรถสอง เท่าไหร่วะ รถคันนี้สองพันห้าร้อยชั่วโมงครับรถสองปีกว่า สองพันห้ามีตัวนี้แตกทีนึงครับ นี่เปลี่ยนแล้วครับ กำปั้นตัวนี้แล้วก็ลูกปืน นี่ครับ แต่ว่าลูกปืนยอยโคตรทนเลยครับยังไม่แตกสักทีครับมีแตกทีเดียวแตกพร้อมกำปั้นเลยครับ อันนี้ใบเปลี่ยนไปชุดหนึ่งแล้วครับ ใบหนึ่งชุดตัวนู้นใบก็หนึ่งชุด ใบใส่ของฟาร์มครับ แต่ครั้งหน้าก็จะลองยี่ห้อใหม่อยู่ แต่ว่าผมโคตรชอบกากบาทมันเลย ใบหมดเป็นชุดกากบาทไม่มีแตก นี่ครับล้างแบบน้ำแรงๆแบบนี้ครับเรามาดูตู้คันนี้ล้างล้างหมดแล้วนะ โอ้ ยังไม่เข้าไปดูเลยมาดูเข้าไหมแน่นอนครับ นี่ครับน้ำเข้าไหม ถ้าล้างหนักๆอะเข้าครับ นี่อันนี้เงาครับเงาแดด นี่ครับมันก็เข้าประมาณนี้เพราะว่า พื้นข้างล่างมันก็ พวกนี้มันก็เป็นพรมไอ้ยางนี่วางไว้เฉยๆครับ นี่ครับอย่างนี้ นี่ มันก็เป็นอ่า วี ไอ พี วางวางกันเฉยๆ เวลาเราอัดน้ำแรงๆมันก็นี่ครับ มันก็เข้า แต่ถ้าขี่ตากฝนขี่ทำงานไม่เข้าครับ อันนี้เพียวๆเลยครับ นี่ครับก็เข้า เพราะว่าผมอัดอัดแล้ว ผมจะเปลี่ยนอยู่ผมจะเปลี่ยนเป็นยางหมดเลยนี่ ผมจะแกะออก แกะออกแล้วจะล้างเปลี่ยนเป็นยางหมด อันนี้เอามาล้างก่อนครับว่างว่างถึงจะทำ แต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำครับ เลี้ยวเถินคันนี้ เลี้ยวก็ยับไปสิยับรถไป ไม่ได้เลี้ยวเพียแล้วคนอื่น เสีย ของเขาสิถูอยู่บ่ สิถูอยู่บ่ ถูละดิ
ดูแล้ว
ว่าว่าต้องถูคือมันเด้อ ถูคัก
ดูแล้ว
ไปไปเอาออก คันนี้ก็แล้วเหรอวะนี่
แล้วเหรอ
เหลือแตะล่างแล้วก็เบาะใส่ล่างแล้วก็เบาะขึ้นใส่แม่สิได้แล้ว ก็สิยับบอก
จับยังในร่างนี่
เอาข้างเอาข้างหางข้างหยังก็ได้ละ เดี๋ยวขยับออกเดี๋ยวลุ่มขนาดใส่กันเฮา สิเช็ดอีก นี่เช็ดใส่ โอ้ สิไปเช็ดตัวนี้ โอ้กูมาเบียร์เห็นมั้ง สิเช็ดจะเช็ดรถครับคันนี้จะเช็ดรถก่อนมานะ บ่เบิ่งทางมาเนาะ ข้างมากว่ามันโจกที่ไปเซ็ตรถ ตายละเคียงสูบบ่ติด อืม เป็นไดเนาะ เครื่องล้างเรา กับเปิดในที่หัวหน้าสวิกแดงๆอ่ะโอ้ เออ ขนาดยืนอยู่พี่ยังเห็น ช่างต่อ มันนองมาแนงมา ทีนี้ช่างต่อหมดไม้มอบไปสองตัวครับ ของผมตัวเดียวได้สองปี เฮ้ยต่อ ต่อมาถอดอันนี้นะ ข้อนี้ว่าในถอดอยู่ถอดนะ เออเออแต่ยก นี่ครับฝาครอบโรตารี่ต้องถอดนะครับล้างเก็บเนี่ย ดินโคตรชอบเลยตรงนี้ผุดีด้วยครับ แล้วก็เบาะครับ เบาะก็ต้องถอดนี่พวกนี้ต้องถอดนะครับ นี่ต้องถอดล้าง ถ้าไม่ถอดแล้ว อันนี้ก็คันนี้จะโล่งๆหน่อยครับแม่
โลก
มัน เดินหน้ารถไปพุ่นไป แล้วก็ล่าง จะได้ดับเครื่องเสียเดี๋ยวคันนี้มาล่าง
ยังไหวสิดับเครื่อง สิเหยียบไป อะไรมันค่าน่ะมัน
เฮ้ยสีเราล่างแล้วเราสีล่างแล้วไป ลมๆครับอันนี้ก็นาตัวเองนะครับเนี่ยที่ทำไม่ได้เกี่ยวเข้าปังออกก็หมดสิทธิ์เลยครับ น้ำเยอะ
บ่น้ำ
คันนี้เรายังไม่ได้ล้างเลยครับ มันต้องล้าง ต้องยกมาล้างอย่างนี้บอกแล้ว เดี๋ยวจังล้างดับก่อนไงแล้วยับไป ว่างที่ดินมาแล้วดอก
ดับไปไหน
นี่นะเครื่องเครื่องเครื่องล้าง เผื่อใครยังไม่ยังไม่เห็น ตรงปลายก็ซื้อเป็นเกลียวมาใส่ ง่ายๆครับ
เจ้าจอมมังไหนที่เจ็ด
จอดตรงนี้แล้วมันยังจะหอดเนาะ ก็เอาของยับไปหุ่นนี่ล่ะ ไม่หยังไม่อยากเหยียบตม
บ่
เดี๋ยวกูจะเทเลอร์มารับ
เราฝากมากโถไปแก้ท่านเลยนะ
อันนี้ว่าในถอดฟ้าให้กันอยู่นี่ก็ว่าถอดให้มันแล้วเทื่อเดียวดิได้ถอดแล้ว เดี๋ยวสิได้ถอดขั้นใหญ่อยู่ยับไปก่อน โอ้ยับไปหมองแห้งๆคุณ
ทีหลังไทย
ที่ล่างท้ายอีก โอ้ เอา รถเขาเฮ็ดคักๆก็ ก็ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขยับมาล้างแล้วครับ จะขยับกันหกสองเรามาล้างแล้วครับ นี่ ก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องนี้ครับสหายชาวนา สวัสดีครับ